นี่ฮะก็ เป็นสภาพผมในปัจจุบันนะครับถามว่ามันร่วงไปบ้างไหมมันร่วงอยู่แล้วตามธรรมชาติของคนตามธรรมชาติของมนุษย์นะเนาะแล้วก็ตามอายุด้วยไม่อยากจะคุยครับว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกที่ ได้ทดลองใช้หุ่นยนต์ปลูกผมของ MHC ใช่คนแรกจำได้แล้วหมอบอกเลยว่าคุณโต้งเป็นเคสแรกเลยครับที่หมอลองทำให้ถ้าลองไปดูรูป Buddhabless สมัยแรกๆเนี่ยคือ ตอนนั้นผมก็หัวเถิกไปไกลแล้วเหมือนกันครับก็จะเห็นเลยว่าผมจะตัดผมสั้นเยอะแล้วครั้งนี้มันก็จะโอ้โหจำได้ไหม
อ่า จำได้ผมจำได้ช่วง
มันกินมาถึงแบบ
อัลบั้มก้านคอหักสองเพลงศาสตร์อะไรถ่ายวียุคนั้น
มันจะมีรูปที่ผมไม่ใส่หมวกแล้วก็ทำผมทำสีอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่า
อ่าฮะ
โอ้โห
งดเศร้าเข้าพรรษา
<laughs> กินมาเยอะกินมาเยอะกินมาเยอะใช่ก็คือเอาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ปลูกเลยนะแล้วพอผมมันขึ้นมาปกติโอ้ตอนนั้นโคตรรู้สึกแบบว่า
อ่า โอเค
แม่งหนุ่มว่ะ <laughs> มันหนุ่มขึ้นมาเยอะจริงๆครับมันรู้สึกได้เลยว่าแบบไอ้ความมั่นใจพวกนี้มันไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าเวลาเรา มันก็ตามนั้นอ่ะผมว่าเรื่องความมั่นใจไม่ต้องพูดถึงเวลาผมคุณขึ้นมาแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่ามีช่วงแรกๆนั่นเองที่แบบมันจะรู้สึกว่ายังไม่เข้าที่ด้วยความที่ เราต้องเอาผมมาจากด้านหลังอะเนาะมันไม่ใช่การตัดนะครับมันจะเป็นการ ดึงออกมาเป็นจุดๆๆด้วยหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็มาเสียบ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 มาปักปักปักใช่ไหมครับสถานที่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นโรงพยาบาลแต่ว่ามาตรฐานในความสะอาดเนี่ยเป็นระดับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มันมีความ โคซี่มันไม่รู้สึกว่าแบบตัวเองกำลังจะต้องเข้าห้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็วันที่ผมทำเนี่ยผมจำนวนชั่วโมงไม่ได้เลยขอโทษด้วยแต่ ก็มีการพักเบรกครึ่งหนึ่งเดินออกมานั่งกินข้าวไข่เจียวที่พี่พยาบาลไปซื้อให้แล้วก็กลับไปทำต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ ที่พูดให้ฟังแบบนี้คือเพื่อให้เห็นว่า มันก็ไม่ได้ น่ากลัวแต่ถามว่าเจ็บไหม โกหกคงไม่ได้มันเจ็บครับแต่เจ็บมากที่สุดคือการถูกฉีดด้วยยาชาแล้วบอกตามตรงเลยครับผมเป็นคนกลัวเข็มครับ <laughs> ผมก็ยังรอดมาได้ผมก็โอเคแสดงว่าเราก็ได้อยู่นะ ขนาดเราผมกลัวเข็มจริงนะผมแบบสมมติถ้าผมฉีดยาแล้วผมมองนี่คือผม ไงหลังเลยชักกระเดวกระเดว <laughs> คือเอาจริงนะ ของแบบเนี้ยยิ่งคิดนานยิ่งรอนานอ่ะ ผมมันไม่ได้รอเราอ่ะเนอะ <laughs> ผมว่าง่ายที่สุดคือการเข้าไปคุยกับคุณหมอครับเข้าไปปรึกษาก่อนแล้วก็ ดูแนวทาง ดู ค่าใช้จ่ายผมเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะคิดว่าปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นหลักก็เข้าไปคุยเข้าปรึกษาแนวทางก่อนซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ต้องปลูกผมก็ได้มันอาจใช้การรักษาด้วยการกินยาหรือการทำอะไรสักอย่างก็ตามแต่ แนะนำว่าเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนเพื่อที่จะดูรายละเอียดต่างๆว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผลที่ได้มาสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวสำหรับผมนะผมก็ happy มากเพราะว่านี่มันผ่านมาก็อย่างที่บอก6 ปี 7 ปีแล้วเนี่ยผมก็ยังอยู่ในสภาพที่ผมแบบผมโอเคนะ